สวัสดีค่ะโบค่ะ พวกเราคือ Viira Training และนี่คือ Stretching Flow Glow ค่ะ Stretching Flow Glow นะคะ เป็นการนำเอาท่ายืดง่ายๆนะคะ มารวมเป็น Flow โยคะนะคะทำให้เราได้ทั้งเหงื่อได้ทั้งยืดไปด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ ก่อนไปฝึกด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์และ Subscribe ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วเราไปฝึกกันเลย
Yoga.
เราจะเริ่มต้นนะคะในท่านอนหงายนะหงายฝ่ามือขึ้นแล้วหลับตาลงทำสมาธิตรงนี้ก่อนสักสามลมหายใจนะหายใจเข้า หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกเลยค่ะ หายใจออก อีกทีหนึ่งค่ะหายใจเข้า หายใจออกยาว เสร็จแล้วเราค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา ข้อเท้าขวาค่ะยกขาขวาขึ้นมาแล้วข้อเท้าขวาเหนือหัวเข่าซ้ายแบบนี้นะยกเข่าซ้ายขึ้นมาหาอกค่ะมือขวาสอดไปช่องตรงกลางมือซ้ายอยู่ด้านนอกนะประสานมือที่เข่าซ้ายหายใจเข้า หายใจออกแล้วดึงเข่าซ้ายเข้ามาหาอกขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วเราจะวางเท้าซ้ายลงไปนะคะยกขาขวาขึ้นมาแล้วสามนิ้วเกี่ยวโป้งเท้าไว้ กระดกเท้านะสำคัญคือเรายืดขาตรงแล้วกระดกเท้าแบบนี้ได้ยืดน่องกับข้อเท้าด้วยค่ะหายใจเข้า หายใจออกแล้วดึงขาเข้ามางอศอกช่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะยกขาดึงขาเข้ามาหาใบหน้าไว้แบบนี้นะแล้วเราค่อยๆเหยียดขาซ้ายวางเท้าซ้ายลงไปช้าๆค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคค่ะงอเข่าขวานะมือซ้ายแตะเข่าขวาส่งมือขวาไปด้านข้างหายใจออกล้มเข่าขวาไปทางด้านซ้ายเลยตามองด้านขวาค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าหายใจออกขับเปลี่ยนงอเข่าวางเท้าขวาลงไปยกขาซ้ายขึ้นมาค่ะข้อเท้าซ้ายเหนือหัวเข่าขวานะดึงเข่าขวาหาอกค่ะมือซ้ายสอดช่องตรงกลางมือขวาด้านนอกเลยประสานมือที่หัวเข่าหายใจเข้า หายใจออกแล้วดึงเข่าเข้ามาหาอกค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคค่ะเราจะวางเท้าขวาลงไปแบบนี้นะยกขาซ้ายขึ้นมาสามนิ้วเกี่ยวโป้งเท้า หายใจเข้า หายใจออกกระดกเท้าแล้วงอศอกซ้ายเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะแล้วค่อยๆเหยียดขาขวาวางเท้าขวาลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะโอเคคราวนี้เรางอเข่าซ้ายนะมือขวาแตะเข่าซ้ายส่งมือซ้ายไปด้านข้างหายใจออกล้มเข่าซ้ายไปทางด้านขวาค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะโอเคคราวนี้เราดึงเข่าเข้ามาหาอกทั้งสองข้างนะมือจับไปที่หัวเข่า เราจะหมุนเข่าเป็นวงกลมไปด้านข้าง เปิดนำเข้าดึงเข้าเปิดเข่ารวบชิดดึงเข้าขออีกทีหนึ่งเปิดค่ะรวบชิดแล้วดึงเข้าอ่ะวางเท้าลงไปนะคะเสร็จแล้วเราจะเปิดเข่าแยกเป็น reclining butterfly ค่ะยกแขนสองข้างขึ้นประสานขอโทษค่ะจับศอกฝั่งตรงข้ามเลยหายใจเข้าแล้วยืดกดข้อศอกทั้งสองข้างลงไปที่แผ่นแมทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคค่ะดึงเข่าเข้ามาชิดดึงเข่าหาอกแล้วค่อยๆวิ่งขึ้นมาเราจะเจอกันที่ท่านั่งคุกเข่านะคะ อ่ะ นั่งลงไปที่ส้นเท้าเลยเข่าชิดติดกันค่ะเสร็จแล้วเราจะวาดมือไปด้านหลังนะประสานมือยืดแขนก่อนหายใจเข้า หายใจออกคราวนี้เรากำปั้นค่ะไปที่เอวด้านขวา นะคะหายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกเอนศีรษะไปทางด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าดึงกำปั้นไปด้านหลัง หายใจออกดึงกำปั้นไปทางด้านซ้ายนะคะหายใจเข้าก่อน หายใจออกเอนศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคกำปั้นไปทางด้านหลังหายใจเข้ายืดอกขึ้นมองด้านบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะคราวนี้เราจะวาดมือส่งมือไปด้านหน้าแบบนี้เนาะประสานมือค่ะกำเป็นกำปั้นไปแบบนี้ส่งกำปั้นของเราไปด้านหน้าแล้วก้มศีรษะลงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนมือเป็นพนมมือนะ ยกวาดมือขึ้นมาค่ะ แล้วเอาพนมมือของเราเนี่ยคว่ำลงนะ ไปที่ท้ายทอย หายใจเข้าค่ะ เงยหน้าขึ้นมองด้านบนเลย ยืดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ คลายออกนะอ่ะวางมือค่ะ ไปเจอกันที่ all four position เลยนะ มืออยู่ใต้หัวไหล่ค่ะ เข่าอยู่ใต้สะโพกพอดี Cat and cow ก่อนนะ หายใจเข้าจมหน้าท้องแอนหลังตามองเพดาน หายใจออกก้มหน้ากดคางค่ะโกงหลัง หายใจเข้าจมหน้าท้องลงไปแอนหลังตามองเพดาน หายใจออกก้มหน้ากดคางค่ะโกงหลัง อีกทีหนึ่งหายใจเข้าจมหน้าท้องแอนหลังตามองเพดาน หายใจออกก้มหน้ากดคางโกงหลัง หายใจเข้าตรงนี้เราจะกลับมาที่ neutral spine นะ ก่อนไปต่อให้เราตั้งส้นเท้าขึ้นมาก่อนแบบนี้นะคะ เป็นท่า cat twist กดมือขวาแน่นๆ หายใจเข้าค่ะ ยกมือซ้ายขึ้นแล้วค้างไว้ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วเราจะวาดมือซ้ายไปด้านหลัง ถ้าใครไม่ไหวนะ อาจจะไพล่หลังไว้แค่นี้ ถ้าใครไหวค่ะ ลงไปอีกจับไปที่ต้นขาขวา คราวนี้เราจะส่งขาซ้ายไปทางด้านหลัง แล้วล้มส้นเท้าซ้ายไปทางด้านหลังนะคะ กดขอบเท้าแน่นๆ ทรงตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกส่งมือซ้ายไปทางด้านหน้า ขออีกห้าโลนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วมองมาที่แผ่นแมทค่ะ เราจะวางเข่าซ้ายลงไป สอดมือซ้ายใต้แขนขวาขอมือซ้ายอยู่ใกล้ๆข้อมือขวานิดหนึ่งนะ วางไหล่ซ้ายหูซ้ายลงไป เดินมือขวาไปทางด้านหน้า เหยียดแขนตรง หายใจออกเราเดินมือขวาไปทางด้านซ้ายนะคะ ตั้งส้นเท้าซ้าย ส่งเท้าขวาไปด้านหลังนะ อยู่แค่นี้เรายืดขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะวางอ่าเราค่อยๆวางมือขวาวางเข่าแล้วดันลำตัวขึ้นมาเป็น all four position สลับข้างนะคะอ่าตั้งส้นเท้าก่อนนะ หายใจเข้าแล้วยกมือขวาขึ้นแล้วค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ เสร็จแล้ววาดมือขวาไปด้านหลังไพล่หลังหรือแตะไปที่ต้นขาซ้าย ส่งเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ แล้วล้มส้นเท้าขวาลงมาด้านหลังกดขอบเท้ามองด้านบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้าหายใจออกส่งมือขวาไปด้านหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามองที่พื้นค่ะแล้ววางเข่าขวาลงไปหายใจออกวาดมือขวาลอดใต้แขนซ้ายวางไหล่ขวาหูขวาลงไปค่ะ ส่งมือซ้ายไปด้านหน้า หายใจออกแล้วเดินมือซ้ายไปทางขวาส่งเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะตั้งส้นเท้าค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะวางมือซ้ายวางเข่าซ้ายค่ะดันลำตัวขึ้นมาเป็น all four position ตั้งส้นเท้าแล้วยกสะโพกขึ้นเป็น downward facing dog ค่ะถ้ายังตึงๆอยู่นะเรางอเข่า ขวาซ้ายขวาซ้ายนะคะสลับกันไปสลับกันมา อ่ะกดส้นเท้าลงไปถ้าไหวนะคะถ้าใครไม่ไหวงอเข่าช่วยได้แบบนี้ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้นค่ะแล้วเปิดสะโพกงอเข่าค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจออกดึงเข่าขวาหาปลายจมูกเขย่งเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าค่ะถอยขาซ้ายไปด้านหลังนะเราวางเข่าลงค่ะยกลำตัวขึ้นมา อ่ะเรากะระยะก่อนนะคะไม่อ่าถ้าเราย่อลงไปแบบนี้นะเข่ามันจะเกินไปเท้าไปให้เราเดินเท้าขวาไปด้านหน้าก่อนนิดหนึ่ง ประสานสิบนิ้วมือค่ะเราจะเอากำปั้นของเราไปที่คางนะหายใจเข้าค่ะหนีบศอกเข้าหากันแล้วเงยหน้าดึงสะโพกลงไป หายใจออกกดคางลงดึงข้อศอกขึ้น หายใจเข้าดึงสะโพกลงไปเงยหน้า หายใจออกกดคางลงดึงข้อศอกขึ้น อีกทีหนึ่งหายใจเข้าหนีบข้อศอกเข้าหากันเงยหน้า หายใจออกกดคางลงยกข้อศอกขึ้น มือยังประสานอยู่ผลักมือไปด้านหน้าหายใจเข้ายกแขน หายใจออกดึงสะโพกลงไปค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วบิดตัวไปทางซ้ายหายใจออกวางมือซ้ายไปที่น่องซ้ายค่ะยกมือขวาตามองด้านหลังนะด้านล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะวางมือมาด้านหน้าคล่อมเท้าขวานะยกตัวกลับไปด้านหลังค่ะเราสไลด์เท้าขวาไปด้านหน้านะเข่าซ้ายเก้าสิบองศาเสร็จแล้วเรากระดกเท้าขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกค่ะพับตัวก้มลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้า หายใจออกงอเข่าขวาวางเท้าขวาก่อนนะเราเดินมือซ้ายไปทางด้านหน้าค่ะเสร็จแล้วดึงสะโพกลงไปหาแผ่นแมทไว้ เปิดฝ่าเท้าขวาไปด้านข้างมือผลักไปที่หัวเข่าหายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกเราจะเปิดเข่าไปด้านข้างดึงสะโพกแล้วตามองด้านหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะส่งมือขวาไปด้านหลังตามองด้านหลังค้างไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะโอเคคราวนี้นะเราจะค่อยๆงอเข่าซ้ายนะคะ ดันตัวไปด้านหลังนิดหนึ่งขาขวาจะอยู่ด้านบนนะคะถ้าใครไม่ไหวนะเราอาจจะอยู่ประมาณแค่นี้ขอหลังตรงถ้าใครไหวเข่าซ้อนทับกันปลายเท้าชี้ไปด้านข้างแบบนี้นะคะ ยกแขนขวาขึ้น หายใจออกงอศอกขวาแตะสะบักหลังค่ะวาดมือซ้ายไปจับข้อศอกหายใจเข้าก่อน หายใจออกดึงข้อศอกไปทางด้านซ้ายค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จแล้วเราจะวาดมือซ้ายไปด้านหลังใครไม่ถึงเอาเชือกมาได้เลยนะคะ เกี่ยวมือหรือใช้มือจับเชือกหรือผ้าขนหนูก็ได้นะหายใจเข้าเงยหน้าขึ้นมองด้านบนค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะโอเคคลายแขนนะเราจะชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะส้นเท้าขวาจะอยู่ข้างๆหัวเข่าซ้ายแบบนี้นะวาดมือขวาไปด้านหลังค่ะยกแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกงอศอกขวาอ่าศอกซ้ายขัดเข่าขวานะคะหายใจเข้าตรงนี้แล้วหายใจออกค่ะบิดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้าหายใจออกเปลี่ยนค่ะเราจะวาดมือสองข้างไปทางด้านหน้านะส่งเท้าขวาค่ะไปทางด้านซ้ายนะเข่าขวาหลังข้อมือขวาเจอกันที่พีเจียนส่งเข่าซ้ายไปด้านหลัง หายใจออกค่ะพาบตัวก้มลงไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคคราวนี้เราจะเดินมือกลับมานะวางมือลงไปตั้งส้นเท้าด้านหลังแบบนี้ก่อนหายใจเข้าค่ะยกเข่าซ้ายลอยขึ้นมาขอค้างแค่นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก้าวเท้ากลับไปเป็น downward facing dog ค่ะหายใจทีนึงเข้าลึก หายใจออกยาว เปลี่ยนข้างนะหายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นเปิดสะโพกงอเข่าขาห้าลมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะหายใจออกเข่าหาปลายจมูก ก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า วางเข่าขวาลงนะให้เราถอยเข่าขวาไปด้านหลังนิดนึงก่อนยกลำตัวขึ้นมา ประสานมือเลยค่ะกำปั้นนะเหมือนจะเอากำปั้นไปวางที่ไปแตะที่คางแล้วหนีบศอกเข้าหากันแบบนี้นะหายใจเข้าค่ะดึงสะโพกลงไปเงยหน้า หายใจออกกดคางลงดึงข้อศอกขึ้น หายใจเข้าดึงสะโพกลงไปกำปั้นยกขึ้นเงยหน้า หายใจออกยกข้อศอกขึ้นสูงกดคางลง อีกทีหนึ่งหายใจเข้าขัดดึงข้อศอกชิดติดกันเงยหน้า หายใจออกกดคางขัดดึงข้อศอก เสร็จแล้วประสานมือผลักมือไปด้านหน้าไว้หายใจเข้ายกแขน หายใจออกดึงสะโพกลงไปค่ะยืดอกค่ะมองด้านบนเท่าไหวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบิดไปทางขวา วางมือขวาแตะไปที่น่องขวาค่ะยกแขนซ้ายตามองด้านล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะวางมือคล่อมเท้าซ้ายเลยยกตัวกลับไปด้านหลังนะเหยียดขาซ้ายไปด้านหน้าค่ะให้เราสไลด์ไปอย่างนี้ตั้งส้นเท้าขึ้นมา หายใจออกแล้วพับตัวลงไปเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะยกศีรษะขึ้นมางอเข่าซ้ายวางเท้าซ้ายลงไปเราจะเดินมือขวาไปด้านหน้าอยู่ข้างๆเท้าซ้ายนะจมสะโพกลงไปก่อนอ่ะเสร็จแล้วเราเปิดฝ่าเท้าซ้ายด้านข้างค่ะมือซ้ายผลักไปเหนือเข่าซ้าย หายใจออกเปิดเข่าซ้ายไปด้านข้างตามองด้านหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะปิดเท้าซ้ายเข้ามานะส่งมือซ้ายไปด้านหลังมองด้านหลังเราเหมือนหย่อนสะโพกลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะโอเคคราวนี้เราจะปรับตัวลงนั่งนะคะงอเข่าขวานะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเอียงเอียงข้างๆอย่างนี้ให้ดูนะ ขาซ้ายอยู่ด้านบนค่ะเหมือนกับข้างเมื่อกี้เลยนะแต่ตอนนี้เข่าซ้ายจะอยู่ด้านบน แล้วยกแขนซ้ายขึ้นมา หายใจออกงอศอกซ้ายแตะขามือขวาอ้อมไปจับข้อศอกซ้ายหายใจเข้ายืดหลังตรง หายใจออกศอกซ้ายไปด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ มือซ้ายแตะไว้นะ มือขวาวาดไปด้านหลังเลยค่ะ ไปจับมือไว้ ถ้าไม่ไหวเอาผ้ามา หายใจเข้าเงยหน้าขึ้นค่ะ มองด้านบนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ คลายนะ คราวนี้เราจะชันเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ ส้นเท้าซ้ายอยู่ข้างๆเข่าขวานะ วาดมือซ้ายไปด้านหลังเลย ยกมือขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกศอกขวาขัดเข่าซ้ายค่ะ inhale ตรงนี้ทีหนึ่ง exhale แล้วเราเหมือนผลักศอกขวาไปด้านข้าง มองด้านหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ โอเค คลายนะ เราจะวางมือไปด้านหน้าเลย แล้ว set up เข่าซ้ายอยู่หลังข้อมือซ้ายค่ะ ปัดเท้าซ้ายไปทางขวานะ ถ้าไหวคือข้อเท้าซ้ายอยู่หลังข้อมือขวา ส่งเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ พับตัวลงไปเลยค่ะ ที่ sleeping pigeon นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ค่อยๆเดินมือกลับมาช้าๆนะคะ เราตั้งส้นเท้าด้านหลังก่อน หายใจเข้ายกเข่าขวาลอยขึ้นมา เข่าซ้ายลอยขึ้นมา ขอค้างตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ก้าวเท้ากลับไปเป็น downward facing dog หายใจเข้าเรายกขาขวาขึ้นคราวนี้ขอยกตรงๆ หายใจออกดึงเข่าขวาหาปลายจมูกค่ะ ก้าวเท้าขวาด้านหน้านะ เท้าขวาอยู่ข้างๆมือขวาเลย ล้มส้นเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายกมือซ้ายส่งไปด้านหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกขึ้นมาค่ะ งอเข่าขวาไว้ หายใจออก warrior two หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ เหยียดขาขวาหายใจเข้า หายใจออกเอื้อมมือขวาไปด้านหน้าเลย ลดมือลงจับไปที่ข้อเท้าค่ะ ยกมือซ้าย triangle นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ขอมือซ้ายจับเอวก่อนตามองพื้นด้านล่าง เสร็จแล้วเรางอเข่าขวา เอื้อมมือขวาไปด้านหน้าไกลๆ ขอห่างจากเท้านิดหนึ่งนะคะ หายใจเข้า ยกขาซ้ายขึ้นมา ตามองพื้นไว้นะที่ท่านี้ เสร็จแล้วนะคะ เราจะงอเข่าซ้าย เอามือซ้ายถ้าไม่ถึงจริงๆ จับไปที่ต้นขาซ้ายได้ ถ้าใครไหวจับไปที่ปลายเท้า หายใจเข้ายืดเตะขาขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคค่ะ วางก้าวเท้ากลับไปที่ downward facing dog เลย หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้น หายใจออกดึงเข่าซ้ายหาปลายจมูกค่ะ ก้าวเท้าซ้ายด้านหน้าอยู่ข้างๆมือซ้ายนะ ล้มส้นเท้าขวาไปด้านหลัง เก้าสิบ องศา หายใจเข้าแล้ววาดมือขวาชี้ไปด้านหน้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้ายกขึ้นมาเป็น warrior two เลย หายใจเข้าตรงนี้ หายใจออกค่ะย่อเข่าซ้ายกางแขนสองข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราค่อยๆเหยียดขาซ้ายช้าๆ หายใจเข้า หายใจออกเอื้อมมือซ้ายไปด้านหน้าเลยค่ะ ลดมือซ้ายลงจับข้อเท้าถ้าไม่ไหวจริงๆจับหน้าแข้งได้นะ แล้วยกมือขวาขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะมองที่พื้นมือขวาจับเอว งอเข่าซ้ายแล้ววางมือซ้ายไปด้านหน้าของก้าวใหญ่ๆ หายใจเข้ายกขาขวาขึ้น อ่ะเรามองพื้นไว้นะ งอเข่าขวา option หนึ่งจับต้นขา option สองจับปลายเท้า ค่อยๆเตะขาขึ้นสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ก้าวเท้ากลับไปด้านหลัง downward facing dog ค่ะ หายใจทีหนึ่งเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าค่ะ ก้าวเท้าไปชิดติดกันด้านหน้าเลย Head up ยกศีรษะ หายใจออกพับตัว หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ วาดมือ หายใจออกมือข้างลำตัว เสร็จแล้วเราจะก้าวเท้าขวาไปทางด้านข้างนะคะ ข้างด้านหลังนะ แล้วหันตัวไปด้านข้าง ปรับปลายเท้าออกไปด้านนอกแบบนี้นะคะ มือจับเอวไว้โดยที่ให้นิ้วชี้ลงด้านล่าง หายใจเข้า หายใจออกเราย่อเข่าแล้วค่อยๆ วาดมือลงจับไปที่เหนือหัวเข่าเล็กน้อย หายใจเข้า หายใจออกเอาไหล่ซ้ายมาด้านหน้าตามองทางขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้า หายใจออกค่ะให้เราเอาไหล่ขวามาด้านหน้าตามองทางซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะกลับมาตรงกลางนะงอเข่าไว้แล้วยกแขนขึ้น Goddess Pose ค่ะหนึ่ง สองกระดกนิ้วเท้าขึ้นมาถ้าไหวนะสาม สี่ ห้าแล้วค่อยๆเหยียดขาบิดปลายเท้ากลับเข้ามาหายใจเข้า หายใจออกค่ะส่งมือไปด้านหน้าขอค้างตรงนี้แป๊บหนึ่งหนึ่ง สอง สามนิดเดียวสี่ ห้าวางมือลงไปค่ะขอมืออยู่ระดับเดียวกับเท้าแบบนี้เลยนะหายใจเข้า หายใจออกค่ะพับตัวก้มลงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหายใจเข้า หายใจออกค่ะเราจะเดินมือไปทางซ้ายนะคะบิดปลายเท้าซ้ายออกนิดหนึ่ง squat down ไปที่ข้างซ้ายตั้งส้นเท้าขวาขึ้นมาพนมมือค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางมือลงแล้วเดินมือไปทางขวานะหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมาตั้งส้นเท้าซ้าย squat ข้างขวาไว้ถ้าไม่ไหววางมือไว้แบบนี้ได้นะคะถ้าไหวพนมมือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะโอเคคราวนี้เราจะปรับตัวลงนั่งนะคะประกบเท้าเข้าหากันค่ะ ขยับซ้ายขวานิดนึงนะวางจับไปที่ขอบเท้าแล้วเปิดออกแบบนี้ค่ะหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลงไปค่ะ butterfly หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคยกขึ้นมาปิดเข่าเข้าหากันแล้วเราหันตัวมาทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ ส่งขาสองข้างไปทางด้านหน้าเลยสามนิ้วเกี่ยวโป้งเท้าหายใจเข้า หายใจออกกลางศอกพับตัวค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายกศีรษะขึ้นมาขอจับขอบเท้าถ้าใครไหวจับข้อมือค่ะคล้องเท้า หายใจออกพับตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายกศีรษะขึ้นมา หายใจออกค่ะ เปลี่ยนเรางอเข่าสองข้างนะ เสร็จแล้วเราจะวาดมือขวาไปด้านหลัง ห้านิ้วชี้ไปด้านหลังแบบนี้ยกแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้าค่ะตามองพื้นด้านล่างนะ แล้วดันสะโพกขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะวางสะโพกลงไปเปลี่ยนข้างวาดมือซ้ายไปด้านหลังยกแขนขวา หายใจเข้าดันสะโพกขึ้นค่ะมองด้านล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะโอเคค่ะ ปรับตัวนอนหงายเลยนะ กอดเข่าหาอกเลยสุดท้ายแล้วจับศอกฝั่งตรงข้ามค่ะ หายใจเข้ายกศีรษะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวางศีรษะลงไปกางแขนสองข้าง หายใจออกล้มเข่าขวา ทั้งไปทั้งสองข้างไปด้านขวานิดนึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ดึงเข่ากลับมาตรงกลาง หายใจออกล้มไปทางด้านซ้ายตามองด้านขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ ดึงกลับมาตรงกลาง แล้วหายใจออกปรับตัวนอนหงายเลยค่ะ หงายฝ่ามือขึ้น หลับตาลงพักลงตรงนี้